วัสดีพี่น้องจ้า สวัสดีพี่น้องเนาะ มาชมบรรยากาศรอบหนองขุ่นจ้าพี่น้อง คนมาออกกำลังกายพี่น้อง
ออกมาหาแนวกินจ้า
กำลังกาย อันนี้เพิ่นจะไปกินลาบเป็ด ไปจ้าไปกินไปซื้อลาบเป็ดกันจ้า
เออบ่เป็นไรปิดร้านแล้วบ่ล่ะเอ้ย ปิดกิจการ
เพิ่นขายว่าอะไร คือเป็นเนี่ย ทางไหน
โอ้เซาขายแล้วล่ะ กลับรถไปซื้อก็ได้ดอก
จ้า เพิ่นเศร้าขายแล้วริมมุนทายทางเนาะ
เออ เออปิดกิจการแล้ว
โอ้พี่น้องเพิ่นปิดแล้ว ร้านปิดเลย พุ่นชี้อ้อมไปน้องคุณตัว
หม้องใดบ่มีบ่มีบ่มีร้านหยัง
พุ่นอ้อมไป
ร้านนี้บ่มีบ่มีหยัง
อืม
นอกจากร้านนี้
ไม่มี ลาบเป็ดเพิ่นปิดกิจการแล้ว ไว้กินลาบเป็ดพี่น้องบ่มีจ้อย
โอ้
ไปตลาดพุ่นเล่มกูว่า
กูว่า โอ้ยกูเล็กตนเด้อ
ไปตลาดต่อเลยพี่น้อง ที่นี่เขาปิดแล้วพี่น้องเอ้ย ร้านใหญ่ตลาด
นี่นี่นี่เขานี่
ชมตลาดแล้วจ้า พาชมตลาด ตามเบอร์สิบแปดไป เบอร์สิบแปดตามไปตามไป โอ้ยอันนี้มันสวยงามเด้ออันนี้มันเสร็จนี่ เออซื้อแล้วเบิ้งหมูก็ออก
เคยซื้อไปบ่เคยซื้อไปกินอยู่
ของเขาอันนั้นอยู่ฮะ นี่อันนี้ไม่
เดี๋ยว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 
อันนี้ข้าง
ข้อหมูค่ะพวกเราคุณเนี่ย
อืม นี่
จักเบิด
ก็ข้างหมูจนกูก็เขามาซื้อกับเราเลยเนาะ
ข้อ ข้อก็คือข้อข้างก็คือข้าง
เออข้าง
คอข้างกันตั้งหา
พี่น้อง
เอาเหมือนเลยบ่
จะแซ่บบ่ หาสั่งเป็นฉีดแล้วสิฉีดให้สี่สิบฉีดหนึ่งอ่ะแล้วแต่สิสั่งจะฉีด
เอาเครื่องได้บ่
อบโอ่งจ้าแซ่บๆเลยจ้า น่ากินบ่จ้า
นั่นแหละเห็นบ่เขามีคนเอา
หมูอบโอ่งจ้า
เราก็ มันบ่มีมันนะ ก็นั่นล่ะค่ะมันต้องแบ่งให้กันกินนำเด้
ซี่โครงเป็นตะเกียนเลยซี่โครง
กูจะไปอบให้แมวกินอยู่มื้ออื่น ซื้อมันแล้ว
นี่จ้า เป็นตะกินบ่จ้าพี่น้องเป็นตะแซ่บฟังเนาะจ้า
ค่ะเรียบร้อย
ชมต่อชมไปเรื่อยๆนะคะชมตลาดเย็นกมลาไสย ของเยอะมากของหลายพี่น้องอ่า มีไส้กรอก เดินต่อจะเดินต่อลูกชิ้นจ้า มาล่าจ้ามาล่ามาล่าปลาสลิดแดดเดียวให้ยาย
อืม อร่อยจ้า มาแล้วกิน
อืม แนวบ่ผิดนะนะ
บ่ผิดแต่ต้องเราบ่ผิดกับบุญแล้วเด้
อืมส้มจ้า
ผิดก็
ส้มหกสิบส้ม
มาซื้อน้ำเหล้าประจำแต่ว่ากูกันกูซื้อ ตอนนี้
อืม
กำลังเอา กรอบจ้า
<laughs> ไปเดินตามเบอร์สิบแปดจ้าตามเบอร์สิบแปดไป ไข่มดแดงก็มีนะพี่น้อง แม่เป้ง แม่เป้ง อืม เห็ดพึ่งเห็ดพึ่ง เห็ดใหญ่เห็ดใหญ่ค่ะ ตามไปจ้าตามไป แล้วกันไปซื้อ แนวไปกินกับตำบักหุ่งพี่น้อง ได้คอหมูย่าง ไป ไป ตามไป นี่กล้วยกล้วยกล้วยโกโฮมจ้าโกโฮม กับน้องขุนจ้าไปกินลาบเป็ดกันเลยจ้า โอ้ไปกินลาบเป็ดค่ะริมลาบเป็ดบ่ได้ ไปกินคอหมูย่างกันจ้าคลิปหน้าเจอกันใหม่ยายขวัญนะจ้าขอบคุณหลายๆที่รับชมคลิปยายขวัญคลิปบันๆจ้าบ๊ายบายจ้า
มารับส้มหยังก็ได้มาให้รับส้ม
เอามาส้มมาส้มมาส้ม
โอ้ยรับส้มรับฟัง